เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู เอ็งลองพูดใหม่สิ
ข้าหนีพรานป่ามา มันมีอาวุธ
โอ้ยเอ็งหนีมาเหรอ สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผม เข้ามาในป่าแห่งนี้เพราะว่า มีเหตุไม่ดีบางอย่างนะครับทุกคนนะ ซึ่ง ผมนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะนี่ยังไม่ได้เป่าผมอะไรเลยผมนี่เปียกๆเลยทุกคน ต้องรีบเดินทางเข้ามาในป่าแห่งนี้นะครับ มีเหตุไม่ดีทุกคน ลุงชัยนะครับเป็นคนมารายงานกับผมนะแกบอกว่าช่วงแกทำสมาธิแกรู้สึกนะครับ
อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ อ่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หวังว่าทุกคนน่าจะยังไม่ลืมผมนะ
ใช่ครับ ก็ลุงชัยครับ มีอะไร
ว่าไง
มีอะไรอยากจะบอกคนที่ ส่ง กล้องให้ลุงไหมครับกล้องถ่ายคลิป
อ่า นั่นแหละครับ มันมีคนส่งกล้องมาให้ผมด้วยนะซึ่ง
อ่า
ผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดีนะ แต่ว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ให้โอกาส กับคนแบบผมนะ
กับคนแบบผม
นั่นแหละ ขอบคุณที่ให้โอกาสดีๆ หรือว่าให้ผู้ด้อยโอกาสแบบผมนะ
เดี๋ยวลุงจะทำคลิปดีๆให้ชมใช่ไหมลุง
อ่า นั่นแหละครับ
กันนั่นแหละทุกคนผม
ครับผม
ทำไมลุงรู้สึกได้
อ่า มีบางอย่างเนี่ยจูงใจให้ลุงต้องมา ณที่แห่งนี้นะ
ป่าที่นี่รกทึบมากเลยนะลุง
ใช่แล้ว
ก็นั่นแหละทุกคนอย่างที่ผมบอก อ่าหญิงบ้านป่าเกิดอยู่ในอันตรายนะครับ ผมจึงต้องรีบมาตามลุงชัยนะครับ ลุงชัยแกก็มีความ มีไหวพริบอะทุกคน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปละ ลุงชัยก็เคยเจอน้องแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่แหละ เขาจะสัมผัสกันได้เลยทุกคนนะของพวกนี้ นี่ครับ เดี๋ยวถ้า ลุงชัยพร้อมเมื่อไหร่นะครับได้กล้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงชัยจะอัพคลิปให้ชมอย่างหนำใจเลยทุกคน
หวังว่า อ่า ทุกคนจะอิ่มเพลินนะ ถ้าผมได้ลงคลิปไปแล้วเนี่ย
อิ่มเพลิน
อ่า นั่นแหละ
นี่ครับ โอ้ ทำไมหญิงบ้านป่าเขาต้องมาตกอยู่ในอันตรายไงลุง
อ่า
ที่ลุงบอก
ลุงคิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นโชคชะตาและฟ้าลิขิต ให้คนแบบเขาต้องมาเจอสิ่งแบบนี้นะ
ดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยนะ
แน่นอน
แล้วเขาหาแม่เขายังไม่เจอเลย ผมก็ช่วยได้เต็มที่ก็ผมก็ยังหาไม่ได้เลยลุง เหมือนกับว่าลุงสามอ่ะเขาบอกผมว่าแม่ของเขาก็ละก็กำลังตามหาเขาอยู่เหมือนกันนะลุง
อะไรนะ
แม่ของเขาก็กำลังตามหาเขาเหมือนกัน แต่ว่าไม่เจอในตัวเขาเลย เขาก็ไม่เจอแม่เขาสักทีหนึ่ง
น่าจะมีอะไรบางอย่าง กีดกั้นให้สองแม่ลูกนี้เนี่ยไม่ได้มาเจอกันนะ
กีดกันเหรอครับ
ใช่ เหมือนเป็นต้นไม้ที่ล้มขวางทาง
แต่น้องแบบอยู่คนเดียวได้นะกลางป่า กลางเขาอย่างเงี้ย เหมือนจะไม่ใช่เด็กทั่วไปด้วยนะ
ใช่แล้ว
ลอง ลองตะโกนเรียกดูไหม
ไอ้หนู ไอ้หนูเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุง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 
ว่าไง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตอบแว่วๆไหม
ได้ยินสิ
เออได้ยินเหมือนกันครับ
เต็มสองรูหูเลย โอ้ย ลกทึบ
ลกมากลกมาก ทุกคนดิดูดิ
ไอ้หนู
น้องต้องมาเจออะไรลำบากเนี่ย
เอ็งอยู่ไหน
ฮะ ฟังไหนอะลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง หรือว่าน้องเขาจะโดนปิดป่าหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้
โอ้ยไม้ก็ล้มแตกจะแตกแล้วนะทุกคนต้องเดินอย่างระมัดระวังมากๆเลยนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จต้องเข้าไปผมก็กลับไปก็ต้องอาบน้ำอีกครั้งนะครับ
นั่นแหละอาบอาบไปเถอะ
<laughs> อาบบ่อยก็ไม่ค่อยดีครับลุง
เอออาบไปให้เปลือยเลย
โอ้ นี่ถ้าลุงไม่มาบอกผมผมไม่มานะเนี่ย
เกิดมาทั้งชีวิตต้องอาบน้ำให้เปลือย
นี่แต่ว่าได้ยินเสียงตอบหลายรอบเหมือนกันแล้วนะแต่ไม่เจอตัว
ใช่ ไอ้โห นั่น
ผมว่าลุงชัยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ถ้าเราหาอย่างเงี้ยคงไม่เจอแล้วแหละ คงจะได้ยินแค่เสียงอะลุง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู แต่เสียงแบบมันล่องไปล่องมา
ไป
เสียงมันแวบไปแวบมาลุง ไม่เจอคนสักที
น่าจะโดนปิดป่า
ทุกคนครับเดี๋ยว ผมว่าลุงชัยแกต้องทำอะไรสักอย่างละ เพราะถ้า ขืนตามหาเงี้ยเราหากันเหนื่อยแน่ครับ โอเค โอ้ยุงก็เยอะนะน้องอยู่น้องอยู่ได้ไงอะ
ใช่
ไอ้หนู
เอ็งอยู่ไหน
เหมือนน้องจำเสียงเราได้นะลุง ผมว่าถ้าเป็นคนอื่นน้องน่าจะไม่ตอบนะเนี่ย เสียงมันแว่วไปแว่วมาแล้วก็ ระหว่างที่ผมเดินมานะครับกับลุงชัยนะครับได้ยินเสียงคนคุยกันตลอดเวลาเลย ลุงได้ยินใช่ไหมลุงได้ยินเหมือนผมใช่ไหมที่ลุงบอก
ได้ยิน
เนี่ยเนี่ยมันยังแว่วมาอยู่เลยเสียงคนคุยกัน ฮะตรงไหนลุง
ไม่รู้ หาไม่เจอ ได้ยินแต่เสียง
โอ้เรายุงอย่างเยอะนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าน้องตกระกำลำบาก นานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ เหมือนลุงจะวนกันไปที่เดิมนะ
ใช่ เหมือนมีอะไรบางอย่างกลั่นแกล้งพวกเราสองคน
ผมก็ว่า
ให้มาเจอกับเด็กหญิงคนนั้น
เหมือนว่าเหมือนมีคนปิดป่าลุง
ต้องเป็นใครสักคนที่ฝีมือฉมัง
มีวิชาเหรอลุง
ใช่
แต่ป่ามันก็ไม่
ต้องเป็นใครสักคนที่ปิดป่าได้ และชำนาญป่าแถวนี้ลุงว่าไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวถ้า <coughs> ผมว่าต้องตามล่ามันสักหน่อยแล้วมั้ง
ใช่
เดี๋ยวต้องไปหาผู้หญิงให้อ่าผู้หญิงบ้านป่าให้เจอก่อนทุกคน แล้วก็สอบถามนะครับว่าน้องหนีอะไรมานะครับ
ไอ้หนู
ข้าอยู่นี่
อยู่ไหนได้ยินแต่เสียง
ลงมาเลย
ไหนวะ
มืดก็มืดทุกคนน้องอยู่คนเดียวได้ไงก็ไม่รู้นะครับ
ไม่เจออะไรเลย
ดูดิ ป่าไม่ใช่ธรรมดานะครับรกทึบมากๆเลย น้องอยู่คนเดียวได้อะทุกคน แล้วประเด็นน้องเหมือนหนีอะไรมาด้วยนะครับ จากการทำทำสมาธิของลุงชัยนะครับ <coughs> ดีลุงชัยใส่เสื้อแขนยาวมา ผมไม่ตามเตรียมพร้อมอะไรเลย มาตั้งแต่ออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะครับ ทุกคนมาถึงก็มืดพอดีเลยนะครับ มาถึงสถานที่ที่ลุงชัยสัมผัสได้นะครับ ดูดิทุกคน ตัวเปล่าเลยนะครับ ก็รีบมาเลยอ่ะ ไม่ทันเตรียมตัวอะไรเลยนะครับ ไอ้หนู
ว่าไง
ไอ้ลุง
นี่ไง
เหมือนเสียงจะใกล้ละไหนอะทุกคนลุงชัยเจอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เหมือนเจอแวบๆโอ้ย
ไหนอะ
มาดูนี่
เอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูน้องกันไหนลุงเข้าไป
ไอ้หนู
ว่าไง
เอ็งหนีอะไรมา
ข้าหนีพรานป่ามา
อะไรนะ
ข้า
เดี๋ยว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 ไอ้หนูเอ็งลองพูดใหม่สิ
ข้าหนีพรานป่ามา มันมีอาวุธ
โอ้ยหนีมาเหรอ
ใช่ข้าหนีพรานป่ามา
แย่จัดลุง โห แล้วเอ็งหนีมานานหรือยังอ่ะ
ได้สักพักแล้ว
โอ้คนน้องน่าจะหนีมานานแล้วทุกคนดูดิ นั่งยืนก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย แล้วมันตามเองไม่ทันเหรอ
ข้าต้องมาแอบ
อ๋อ
มันจะจับข้าไปเป็นทาส
หายแล้ว ลุงพอเดาได้ไหมว่าพรานคือใคร
ยังคิดไม่ออกแต่ถ้าบอกชื่อพานมันมีหลายคน
นั่นน่ะดิ พอเดาได้ไหม
แต่ลุงคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี้แหละ
เพราะมันชำนาญป่ามาก
ใช่
มันถึงกับว่าปิดป่าหลอกหลอกเราได้เลยอะ
แน่นอน
ไอ้หนู
ต้องเป็นคนแถวนี้แหละ
ไม่ต้องก้มหน้าก้มตา ไม่ต้องกลัว นี่คือลุงชัยเอง เขามาช่วยเอง ถ้าฟังดีๆเหมือนแบบว่ามีบทสวดนะครับลอยมาตามตามป่าอยู่ตลอดเวลาเลย อันอันนี้ใช่ไหมลุงลองฟังคล้ายบทสวดมาก
น่าจะเป็นบทสวดทำพิธีอะไรสักอย่างนะ
นั่นน่ะดิ
อ่า
บทสวดแบบพึมพำเลยอะ
ใช่ อ่าน่าจะมี พิธีตรงไหนสักที่หนึ่งตรงด้านล่างภูเขาโน่น
ไม่แน่อาจจะเป็นพวก ไม่อยากจะใส่ร้ายอะ รูปร่างเป็นยังไงเองพอเดาเองพอบอกได้ไหม รูปร่าง
ข้าไม่เห็น แต่ว่ามันตัวสูง
ตัวสูงลุง พอเดาได้ยัง
ตัวสูงเหรอ
มันมีอาวุธไหม
มันมีอาวุธ
มีอาวุธด้วยลุง ถ้ามันมีอาวุธเหรอ ผ่านแม่งก็มีอาวุธกันทั้งนั้นอะ
ใช่แต่คิดไม่ออกต้องเป็นใครสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปถามลุงสาม ลุงชัยก็น่าจะรู้แหละมั้งแต่ลุงชัยไม่อยากจะพูดหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวจะต้องไปตามตัวมาดูก่อน ว่าใช่หรือเปล่านะแต่คิดออกได้อยู่คนหนึ่ง
ไหนลุงส่องน้องนี่ เหมือนน้องแบบ
แต่ก็ยังไม่กล้าใส่ร้าย
เหมือนน้องแบบว่าระแวงอะไรอยู่บางอย่างอะดูดิ ก้มหน้าก้มตา เหมือนกลัวเอ็งไม่ต้องกลัวนะไอ้นี่เอ็งปลอดภัยแล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้างอะข่าวสารแม่เอง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่คืบหน้าเลยเหรอแล้วไม่ ไม่เจอแม่เลย
ไม่เจอ
ต้องช่วยตามหาแล้วลุง โหแบบ แล้วคืนนี้เองไปนอนที่กระต๊อบก่อนไหมอ่ะ
ข้าว่าข้าน่าจะต้องไปนอน
เองต้องไปแล้วแหละไม่งั้นอันตรายมากอ่ะ อันตรายจริงอ่ะ มันผู้หญิงคนเดียวด้วย แล้วมันมันรู้ที่อยู่เองใช่ไหม
ใช่
ไอ้พรานนั้นมันรู้ที่อยู่เองใช่ไหม
ใช่
โหลุง ตอนนั้นอ่ะน้องอยู่ในกระต๊อบอะลุงจำได้ไหม
จำได้
กระต๊อบหลังนะ แสดงว่าเดี๋ยว <coughs> บังอาจบังอาจ ยุงเยอะมากทุกคน มันรู้ที่อยู่น้องผมก็ว่านะมันก็เลย หาทางนะครับ ที่จะจับน้องไปเป็นพวกบริวารอะ เหมือนพวกไอ้เปียกอะ มันมีแบบวิชาติดตัวมันไม่ใช่เด็กธรรมดาอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้มันจะจับไปเป็นทาสได้นะครับ ลุง เอาไง
แสดงว่าไอ้หมอนี่มันอยู่ไม่ไกล
คนอยู่ป่าผืนนี้ผมก็พอจะเดาได้นะว่าเป็นใครอะ ผมว่าลุงชัยก็น่าจะคิดเหมือนผมแล้ว
แน่นอน
งั้นไอ้หนู
ว่าไง
ไปลุงนำทางน้องดีกว่า
ไป
ตามลุงไปเลย
รีบออกจากที่แห่งนี้
ตามลุงไปเลยไอ้หนู ยุงเยอะเร็วๆตามลุงเขาไปเลย ลุงเขามาช่วยแล้ว ลุงชัยเสียงบทสวดมันยังลอยมาอยู่เลยนะ ไม่ไม่รู้ใครเขาสวดอะไรของเขา
อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เราอยู่บนเขาสูง
กรุพระแตกนะครับยังอยู่เลย ลองดูดิ องค์พระองค์พระพุทธรูปแตก เหมือนแบบแบบว่ามันกำลังใช้วิชาเล่นงานลุงหรือเปล่าลุง
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งแบบบทสวดมันลอยมาตลอดเลยทุกคน ผมคิดว่าหูผมไม่ได้ฝาดนะเนี่ย เอาจริงๆมันลอยมันลอยมาตาม เนี่ยมันลอยมาตามหุบเขาเนี่ยครับทุกคน คือแบบมันสวดพึมพำเลยอะไอ้หนูไอ้หนู เดี๋ยวลุงรอเลย ผมกำลังตั้งใจฟังเสียงอยู่เลย โอ้ โอ้ย
เป็นไร
เสียงสวดแม่งมันดังไม่หยุดเลยลุง ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้นอนป่านานแล้วนะไม่ได้ออกไปประชนภัยนานละ เดี๋ยวคิดว่าต้องไปกับลุงสักวันละลุง ถ้ามีโอกาส
เราจะไปตามมันดีไหม
ตามใครอ่ะ
ไอ้หมอนั่นไงที่ตามนางหนูนี่มา
ต้องไปส่ง
ลุงพอจะรู้แล้วว่าเป็นใคร
ต้องไปส่งน้องเขาต้องไปส่งหญิงบ้านป่าก่อนนะดิ ไป
ใช่
ไปส่งที่กระต๊อบแล้วก็เราไปตามล่ากันดีกว่า
จะไปเลยไหม
อืมผมว่าถ้าไปส่งเสร็จเราก็ต้องออกเดินทางไปแหละเพราะว่าลุง คืนถ้าเราปล่อยไว้อะ มันยังไม่หยุดแน่ๆแหละเพราะมันไม่ได้ตัว คิดว่านะ ยิ่งถ้ามันไม่ได้ตัวเราด้วยโอ้โห ความแค้นน่าจะมาเต็มเปี่ยม ไอ้หนูขอบคุณลุงเขาก่อนเร็ว
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
ลุง
ลุงเขามาช่วยเนี่ยลุงเขามาช่วย ป่าแบบรกทึบมากๆเลยนะครับ ไอ้หนูเดินออกไปก่อนเลย เดินไปทางนี้ออกไปก่อนเลย
เพราะว่าคืนนี้เฮียน เพราะเป็นคืนวันพระ
คืนนี้เหรอลุง
ใช่
คืนวันพระ
ใช่แล้ว นี่เป็นคืนวันพระ
อืม
เดือนแปด เฮียนใช่ย่อย ออกเลยไหม
โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมลุงชัยแล้วก็หญิงบ้านป่านะครับ จะไปที่กระต๊อบนะครับจะพาน้องไปหาที่อยู่ที่อาศัยก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าน้องอยู่อย่างเงี้ยผมว่าน้องโดนเล่นงานแน่ๆเลยนะครับเอาล่ะทุกคน เดี๋ยว ผมต้องไปละไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ก็มาช่วยน้องไว้ได้ทันนะครับ